ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวพี่น้อง เป็นจังใดพี่น้องงวดที่ผ่านมา โศกหมานกันบ่เนาะพี่น้องเอ้ย52เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับ1ธันวาคม2568เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางก็มี7มี5มี0มี4มี8มี2ครับ บนล่างวิ่ง5กับ8เน้นที่5พี่น้อง ครับ52 57พี่น้องเอ้ยเข้าเต็มๆ52ครับ นี่นะครับ รัฐบาลไทยเฮาออกเนาะพี่น้องเนาะ1ธันวาคม2568 461 252ล่าง22เข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวเอาให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องมันเข้า <laughs> ครับพ่อแต้มดีใจนำนะพี่น้องเนาะไปโชคไปหมานนะครับ เอางวดวันที่16นี่ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก กับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คอยเข่าคอยปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับมาเบิ่งเลขในตารางก่อนได้อพี่น้องเด้อ <coughs> 6 3 1นะครับ8 9 4นะครับ นี่ครับ6 3 1 8 9 4วันนี้เพิ่นให้วิ่งนี่พี่น้องเนอะ บนล่างวิ่งพี่น้อง3 กับ 9นะครับ3 กับ 9 เน้นที่ 3นะครับ ครับส่วนจับคู่พี่น้อง3 4 3 6 3 0นะครับ หลักเก่าเด้อพี่น้องเด้อ94 96 90แต่ว่าในสูตรวินนี่บ่มี90บ่มี0ได้พี่น้อง แต่เพิ่นจับคู่ให้มาจั่งซี้นะครับ ครับ มาในส่วนตัวเน้นพี่น้อง เพิ่นเน้นให้36 30นะครับ เห็นสองหางพี่น้อง เลขสามตัวได้พี่น้อง งวดนี้ให้เลขสามตัวมานำ5 3 6 8 9 6นะครับ ครับเน้นที่536พี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพ่อแต้มอยากให้กลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อคันมักเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมา52เข้าตรงๆครับงวดนี้ก็พ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าตรงๆอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับ16ธันวาคม2568เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว ครับเลขในตารางเด้อพี่น้องเด้อ631 894ครับบนล่างวิ่ง3กับ9เน้นที่3พี่น้อง34 36 30 94 96 90พี่น้อง เอาเน้น36กับ30 536พี่น้องเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันครึ่งงวดที่ผ่านมานะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม